Hello everyone, welcome to Kritgamercaster วันนี้ครับผม เรามาอยู่ในหน้าเกม Outlast นะครับผม โอ้โห มีคนเรียกร้องกันมาเยอะนะกับเกมนี้นะครับผม ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ แต่เป็นเกมเก่านะ เออ เป็นเกมเก่า แต่ก็จะเล่นนะครับ อืม เดี๋ยวผมเล่น เล่นให้ดูนะ ขอ very high ปรับ very high นะครับ โอ้ยทำใจไม่ได้จริงเกมนี้ น่ากลัวมากทุกคน ดูเต็มจอนะ ต้องดูเต็มจอนะ คนขออ่ะ ต้องดูเต็มจอนะ แล้วเปิดเสียงดังๆเลย เออ นะครับ มา ดูเกมเลย normal แล้วขอ normal แล้วทุกคน <coughs> ก่อนจะดูครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับผม เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ อุ้ย เป็นเกมที่น่ากลัวจริงๆนะครับ บอกเลย
Department of Agriculture Commissioner Salazar
มันเป็นเหมือนนัก
said changing weather patterns were to blame for livestock behavior.
สำรวจนะครับไอเนี่ยไอคนเนี่ยเออ ก็รู้มาคร่าวๆนะครับ ก็เคยดูเล่นเคยเล่นอยู่
Encourage ranchers and breeders
นะแต่ว่า
to attend this weekend seminar on Puebla Avenue in Pueblo.
เคยไม่ไม่เคยว่าเคยเล่นดิ เคยดูแต่ว่า
And if you're out late tonight
ไม่ได้ ดูอะไรมากนะครับ ดูแป๊บเดียวก็คือจบเลย
flying helicopters near Silverthorne and Leadville.
ไม่ไหวนะ ครับ โอเคก็ขับรถอยู่นะครับตอนนี้
Seems the Arapaho Park Services will be spraying for an infestation of box elder bugs.
ขับด้วยความเร็วร้อยยี่สิบนะครับ โอ้ยเหมือนเป็นบ้านเป็น
Do keep all pets and children indoors between the hours
คฤหาสน์เลยนะครับ ตอนนี้ผมโคตรตื่นเต้นเลยอะ โอ้ย น่ากลัวจริงๆ เมาส์แมสซีฟ อะไรวะ เอส ดีม เอสเลม อะไรแบบนี้นะครับ โอ้ย กลับไปทันได้ไหมเนี่ยไม่ต้องเข้ามาหรอกมั้ง เนี่ย ขี่รถกลับไปได้ไหม สรรหาจริงๆ มาที่เนี้ย มาลบหลู่เขาอะจริงๆเลย จับมา เขียนเอกสารนะครับ อืม บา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  ก็ไม่รู้นะผม ผมขอข้ามแล้วกัน เดี๋ยวผมไม่รู้นะ ผมไม่ค่อยเก่งอะไรกับเรื่องแปลแบบนี้ ผมไม่เล่นเนื้อเรื่องนะครับ ผมอาจจะไม่มีสาระนะฮะ เฮ้ย มันหนาวแอร์นะฮะ ไม่ได้เป็นอะไรหรอก เดี๋ยวอัดคลิปอยู่นะครับ อ๋อ เป็นกล้องของเรานะฮะ อืม เปิดแฟลชได้ด้วย สวย โอเค สวยงามครับผม เปิดประตู ไป โอ้โหคฤหาสน์ใหญ่ ใหญ่มาก กลับรถไปได้ไหมเนี่ย แบบ จี ที เอ อ่ะ อืม กดตรงนี้ อ๋อ กด F โอเค แฟลช เอาก่อน ไม่มียามเหรอเนี่ย อ๋อ วิ่งตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเปิดประตู ตัวนี้น่าจะล็อกนะ โเฮ้ย โอ้ย เราต้องไปทางไหนวะเนี่ย แต่ว่าคร่าวๆผมจำได้อยู่นะ episode แรก ผมน่าจะจำได้อยู่นะเฮ้ย อะไรอะ ผมอัดแล้วนะผมไปประจานแน่ ผมผมเอาไปประจานแน่อุ้ย เป็นบุกมาเป็นกองทัพเลยนะ มันให้มุดนะครับผมจำได้ผมจำได้อยู่ มีคนมาแอบดูเราเมื่อกี้ โอ้ ขึ้นแล้วนะครับ โอ้แมน spacebar สวยงาม spacebar กระโดด สวย เสียงอะไรวะ ใครมาเล่น อย่าเลยโผล่นะอุ้ย อู้แมน อู้แมน ทำไมเรามาแม่งไฟดับเลยวะ อะไรกันครับเนี่ย น่าจะยังเฮ้ย เฮ้ย ทีวี ตั้งนงตั้งนานไม่เปิดพอผมมามั่งเปิดเฉย โอ้ยน่ากลัวว่ะ มีอะไรไหม น่าจะไม่มี เอ๊ะเปิดได้โอ้มีไดอารี่ครับ น่าจะไม่สำคัญนะ บ้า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 ไม่มีอะไรแล้วครับ ช่างมันเถอะ มีรอยเท้าคนนะครับ โอ้แมน sorry bro เปิดไปไม่เจออะไรเลย ไม่น่าหืม โอ้ อุ้ยมีอยากใจอะไรวะอยู่ดีมันก็ให้มาขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้นะมันคืออะไร นะครับ อุ้ย มันจะมาฆ่าเราเหรอ ตามมีเลยปะวะ เฮ้ยเฮียเอ้ยโอ้ย fucking man shit fuck โอ้ อุ้ยหัวขาดเลยครับอุ้ย ตายตายขอถ้ามีคำหยาบหรือเสียงอะไรรบกวนต้องขออภัยนะครับคำหยาบแบบสิบแปดบวกนะ โอ้ my god ผมมีแต่ศพนะครับ เอ้ย อะไรวะ
They killed us. They got out. The variants. You can't fight them.
คุณจะไปสู้กับ มัน
You have to hide. Can unlock the main doors from security control.
ขอให้เรียกหลายหน่วยมาก็เถอะ
You have to get the fuck out of this terrible place.
มันฆ่าไม่เลี้ยงเลย เอ้า โอ้ยดูดิ มันฉีกเป็นชิ้นๆเลยนะครับ มันคิดว่าฉีกหมูหรือไงเนี่ย โอ้ชิตแมน เจอครับ หืม อะไรอะ โหเจอถ่านครับ สวยงาม อ๋อถ่านช่วยแบตเตอรี่นะ แต่เราจะไม่ตามมันนะไอเนี่ยห้องเนี่ย เพราะว่ามันมีไอไอไอบึ้มเข้าไปนะครับ ไอบึ้ม บึ้มระบึ้มบึ้ม
Little pig.
เฮ้ย อะไรวะเนี่ย เอ้าเฮ้ย เออ โอ้ อะไรวะทุกคน เอ้า
And who are you, then?
จงหลับไปซะเด็กน้อย นะเฮ้ยภาคมั่วนะ ไม่ใช่นะครับ ภาคมั่วนะ
I... I see.
ฉันเห็น
Merciful God, you have sent me an apostle.
ฉันเห็นคลิปแก
Guard your life, son.
แกกำลังทำอะไรกับผู้หญิงคนนั้น
You have a calling.
จงหลับไปซะ ภาคมั่วแล้วโอ้โหอยู่ดีเจอไอ้เบิ้มเฉยเลยครับ อะไรวะเนี่ย โอเคครับ ก่อนก่อนจะจบคลิปนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมนะครับ See you again next day. บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ.